คุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหน้าสำนักงานสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายครับซึ่งในวันนี้ทีมข่าว TNEWS TV นั้นจะมีโอกาสได้ลงพื้นที่บริเวณโดยรอบของวัดพระธรรมกายในที่กว่า 2,000 ไร่นะครับซึ่งเราจะมาตรวจสอบกันครับว่าตามข่าวลือนั้นที่บอกว่ามีพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาจำนวนนับหมื่นคนที่อาศัยอยู่ในที่วัดพระธรรมกายนั้นจะมีจริงหรือไม่อย่างไร วันนี้คุณผู้ชมจะได้มีคำตอบใน TNEWS TV ครับ วัดพระธรรมกายก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2513 สังกัดมหานิกายแห่งคณะสงฆ์ไทย ตั้งอยู่ณตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันมีพระเทพยานมหามุนีหรือชัยบูรณ์ธรรมชโย เป็นเจ้าอาวาสวัด วัดนี้ได้ประกาศเป็นวัดโดยกระทรวงศึกษาธิการตามกฎหมาย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2520 ในชื่อศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดวรณีธรรมกายาราม ซึ่งมาจากชื่อของวรณีสุนทรเวชซึ่งเป็นบุตรสาวของพระยาแพทย์พงศาวิสุทธาธิบดี หรือสุนทรเวชกับคุณหญิงแพทย์พงศาวิสุทธาธิบดี หรือประหยัดสุนทรเวช ผู้บริจาคสถานที่และต่อมานั้นได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้ง เป็นวัดพระธรรมกายจนถึงปัจจุบัน บนเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่ และเมื่อทีมข่าว Special Report ลงพื้นที่สำรวจบริเวณโดยรอบของวัด ก็พบสิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่อลังการหลายจุด โดยมหาธรรมกายเจดีย์มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ฐาน 194.40 เมตร ความสูง 32.40 เมตร ประกอบด้วย 3 ส่วน ซึ่งสื่อถึงพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ ภายนอกของมหาธรรมกายเจดีย์ส่วนพุทธรัตนะมีการเรียงต่อองค์พระธรรมกายประจำตัวที่สลักชื่อเจ้าของไว้จำนวน 300,000 องค์ ส่วนภายในมหาธรรมกายเจดีย์บรรจุพระธรรมกายประจำตัวจำนวน 700,000 องค์ ฐานขององค์พระจารึกนามของผู้บริจาคเพื่อสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวเช่นเดียวกัน โดยมีมูลค่าประมาณ 20,000 ถึง 70,000 ล้านบาท มหารัตนวิหารคต อาคาร2ชั้นในรูปแบบคล้ายสเตเดียม ความยาวด้านละ 1 กิโลเมตร รอบมหาธรรมกายเจดีย์ทั้ง4ด้านคาดว่าสามารถจุคนได้ถึง 1 ล้านคน เป็นสถานที่รวมพุทธบุตรและพุทธบริษัท4ทั่วโลกนับล้านคนให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อพบปะสนทนาธรรม และร่วมกันสร้างสันติสุขให้บังเกิดบนโลกของเรา มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี อาคารรูปทรงกลมแบบเจดีย์คล้ายจานคว่ำเหมือนมหาธรรมกายเจดีย์ที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีหรือสดจันทสโรหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อสักการะบูชาและระลึกถึงพระคุณของท่านภายในมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีบรรจุเรื่องราวอัตชีวิตประวัติของท่านเพื่อให้สาธุชนรุ่นหลังได้ศึกษา อุโบสถวัดพระธรรมกายโดยเมื่อวันเสาร์ที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2520 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จแทนพระองค์เพื่อวางศิลาฤกษ์และในวันอังคารที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2523 มีพิธีผูกพัทธสีมาภายในอุโบสถรองรับพระภิกษุสงฆ์ร่วมประกอบสังฆกรรมพร้อมกันได้ครั้งละ 200 รูป มีรูปลักษณ์แบบศิลปะไทยประยุกต์ออกแบบโดยยึดหลักความเรียบง่ายและมีความสง่างามโดยได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2541 จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ สภาธรรมกายสากลอาคารปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า 150 ไร่ประกอบด้วยชั้นที่ 1 เป็นชั้นจอดรถและมีห้องประชุมหลายขนาดตั้งแต่ 500 คนขึ้นไปสำหรับอบรมศีลธรรมแก่ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนักเรียนนักศึกษาพนักงานบริษัท ชั้นที่ 2 ใช้เป็นสถานที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมฟังธรรมเทศนาโดยใช้ในงานบุญทุกวันอาทิตย์และงานบุญใหญ่ของวัดตลอดทั้งปีสามารถบรรจุคนได้ประมาณ 300,000 คน วิหารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวิหารทรงพีระมิดหกเหลี่ยมทองคำสูง 29 เมตรภายในเป็นห้องหยกประดิษฐานรูปหล่อทองคำคุณยายอาจารย์มหาอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเป็นที่สถานปฏิบัติธรรมสามารถรองรับคนได้ถึง 300 คน หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงอาคารชั้นล่างโปร่งมีส่วนสำนักงาน 4 ชั้นส่วนของหลังคาเป็นยอดรูปทรงกลมคล้ายมหาธรรมกายเจดีย์ภายในรูปทรงกลมเป็นภาพของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงหอฉันถูกใช้เป็นที่ฉันภัตตาหารของภิกษุสามเณรเป็นโรงทานแก่ญาติโยมที่มาถวายภัตตาหาร อาคารภาวนา 60 ปีพระราชภาวนาพิสุทธิ์อาคารรูปทรงกลมคล้ายมหาธรรมกายเจดีย์เป็นสถานที่ปฏิบัติวิชาธรรมกายชั้นสูงมีให้บุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าออก และอาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงอาคารรูปทรงกลมเริ่มก่อสร้างเมื่อปลายปี 2552 เพื่อให้เป็นสำนักงานใหญ่ของวัดห้องประชุมด้านวิชาการด้านพระปริยัติธรรมขนาดใหญ่ห้องปฏิบัติธรรมสำหรับบรรพชิตอุบาสกอุบาสิกาขนาดใหญ่พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับมหาปูชนียาจารย์ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง คุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณประตูด้านหน้าเข้าโบสถ์วัดพระธรรมกายครับสื่อว่าบริเวณนี้ยังคงมีรถแบ็คโฮ2คันยังคงจอดขวางอยู่นะครับซึ่งก็ยังคงไม่มีการเคลื่อนย้ายใดๆทั้งสิ้นครับและคุณผู้ชมครับหากเราสังเกตบริเวณโดยรอบหน้าประตูฝั่งนี้ก็ยังพบนะครับว่ามีการติดป้ายข้อความว่าเราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อธรรมชโยครับ ในขณะที่บรรยากาศล่าสุดวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแล้วครับว่ายังคงเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับยังคงไม่มีพระภิกษุหรือว่าอุบาสกอุบาสิกานั้นเดินออกมา บริเวณโดยรอบวัดแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งการจราจรบริเวณนี้ถือว่ายังคงคล่องตัวอยู่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับในขณะที่เรานั้นจะขออนุญาตให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูอีกมุมหนึ่งตรงนี้ก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับคุณยายครับ วันนี้มานั่งทำอะไรตรงนี้ครับ
อ๋อป้าอยู่บ้านใกล้ๆนี่แหละจริงๆป้าจะมาที่วัดนี่แหละแต่พอดีตอนเช้าคนเยอะไงนี่ป้ามาสายว่าเขาป้าก็บ่นแล้วป้าก็เลยนั่งไปงั้นแหละป้าอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง
จะอยู่ตรงคลองสามไปตรงแอนแล้วก็เข้าไปบ้านอยู่หมู่บ้านเกษมสัน
ครับปกติแล้วเป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายด้วยไหมครับ
ก็เป็นก็แบบตั้งแต่หลวงพ่อ มีหลวงพ่อมีวัดป้าก็อยู่ติดมาที่นี่แหละตอนก่อนอยู่รังสิต
วัน อ๋อครับ
แล้วก็พอมาวัดแล้วก็ชอบใจ ก็มา อยู่นี่ใกล้ๆเอง
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ถือว่าวัดพระธรรมกายเป็นข่าวเป็นคราวไม่เว้นแต่ละวันเลย
อันที่จริงมันก็ ไม่รู้ป้าก็ว่าจริงๆเขาก็หาเรื่องเขียนไปน่ะจริงๆหลวงพ่อท่านดีนะ
ครับ
ไม่มีอะไรหรอกหลวงพ่อดีมาก เพราะว่าป้าอยู่ตั้งแต่ หลวงพ่อตะยังไม่บวชแต่หลวงพ่อธรรมาบวชแล้วตอนนี้ป้าก็มาอยู่ใกล้ๆบ้านตอนนั้นอยู่รังสิต
ครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ข้างๆตรงเนี้ยบ้านป้าอยู่ตรงเนี้ยแต่ขายไปแล้ว
ครับ วันนี้คิดเห็นยังไงบ้างครับที่ยังคงมีรถแบ็คโฮ2คันจอดขวางอยู่
แล้วจากนั้นก็ย้าย อันที่จริงอะเขากลัวแบบ พวกนักข่าวเข้าไปหรือจะมีอันตรายอะไรอะนะไม่มีอะไรหรอก หลวงพ่อท่านก็ดีจะตายไป
ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเสียงของลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับที่ถือว่าเธอนั้นยังคงที่จะเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของ พระธรรมชโยนะครับในขณะที่ทีมข่าวของเรานั้นถือว่ายังคงที่จะเกาะติดนะครับอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามอีกมุมหนึ่งของวัดพระธรรมกายด้วยครับ และคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมอยู่ที่อีกหนึ่งจุดของวัดพระธรรมกายนะครับนั่นก็คือสภาธรรมกายสากลครับซึ่งบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับหากเราเห็นณขณะนี้ต้องบอกว่าเป็นมุ้งนะครับที่ตั้งวางเรียงรายอยู่นั่นก็หมายความว่าสถานที่แห่งนี้นะครับอาจจะเป็นที่สถานที่พักพิงของเหล่าบรรดาอุบาสกอุบาสิกานับหมื่นคนนั่นเองครับ และในวันนี้ครับทีมข่าวของเรานั้นจะพาคุณผู้ชมนั้นเดินเข้าไปข้างในนะครับเพื่อจะไปพิสูจน์ครับว่าเหล่าอุบาสกอุบาสิกานั้นได้มีการอาศัยอยู่ที่บริเวณสภาธรรมกายสากลจริงหรือไม่ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับก็มีเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายนะครับก็แจ้งกับทางทีมข่าวของเราบอกว่าบริเวณนี้นะครับทางทีมข่าวนั้นเข้าไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นในส่วนของที่พักของเหล่าอุบาสิกาครับ
ป้า มาวัด ถ้าเป็นลูกศิษย์ก็5 ปีแล้วเลย จ้ะมาจริงๆจังๆคือ5 ปีแต่เข้าวัดมา10 กว่าปีแล้ว แต่เพิ่งมาจริงๆจังๆ5 ปี จ้ะ
วันนี้ได้มีความรู้สึกคิดว่า
ก็พอดีกลับไปบ้านหรอกแล้วเนี่ยไปรับเพื่อนมาได้คนนึงทีนี้เรายังไม่รู้ว่าในห้องแก้วมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วเมื่อกี้นี่ป้าลืมบัตรก็เลยต้องวิ่งลงไปเอาบัตรเข้าสายอย่างนี้
วันนี้มีการปฏิบัติที่นี่กี่วัน
ปฏิบัติตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ23 23 24ปฏิบัติกันมาตั้งแต่23เพราะว่าป้า จะมีบ่วงทางบ้านด้วยมีหมาเลี้ยงหมาไว้ก็จะไปกับกัดแต่คนที่เข้ามากันจริงๆจังก็มาอยู่กันนานแล้ว ตั้งแต่22 20นู่น ค่ะ
จะมีกำหนดเวลาวันไหนนะครับในการปฏิบัติ
ก็ที่ในโครงการนะลูกวันที่15 มิถุนา ค่ะคือกำหนดโครงการ
การปฏิบัติครั้งนี้จะมาช่วยในชีวิตของเรา
ก็ช่วยจริงๆนะลูกก็คือช่วยให้ใจเย็นขึ้นเพราะว่าป้าเป็นคนใจร้อนมาก ทำอะไรทำไม่ได้หงุดหงิดอยากจะฆ่าด้วยฆ่าคนให้ตายแต่ทุกวันนี้ ก็มดตัวเล็กๆยังไม่ฆ่าแล้วนั่น ก็คือมันได้ตัวนี้ ปลวกกินบ้านหมดไปเป็นหลังๆก็ไม่ฆ่ามาแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ ได้ตรงนี้นะคะเพราะว่าหลวงพ่อท่านสอนดีมาก
อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน
ก็อยากจะเชิญชวนก็คือ พวกที่เขายังอยู่ข้างนอกนอกวัดนะคะเขายังไม่รู้อะไรที่มันอยู่ในวัดว่ามันดียังไงก็ป้าก็อยากจะเชิญให้เขาเข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวเขาเอง มาเลยคุณว่าไม่ดียังไงคุณมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองสิ แล้วคุณจะได้รู้
และคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายครับและวันนี้ทีมข่าว Special Report นั้นจะลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกับภาพมุมสูงบนเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่ที่วัดพระธรรมกายครับสมพงษ์ ทิพย์ประยูรถ่ายภาพธราวุฒิฤทธิอักษรรายงาน